โอเคนะครับ นี่ครับคือวิธีการตัดขวด ก่อนอื่นก็เอาห่วงมาลนไฟให้แดงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอามาครอบที่ขวด เดี๋ยวคอยดูนะครับ จะเป็นยังไง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ก็มืดไม่มีคนช่วยถ่ายครับ <laughs> เดี๋ยวกลับกล้องใหม่ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับลนไฟแดงๆ มาทาบที่ขวดเลย ทาบวางไว้สักครู่ ทีนี้ก็เอาน้ำฉีดเข้าไป ขวดจะเกิดการแคกขึ้นมา นี่นะครับ ฉีดขึ้นมา โอเค เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ พอใช้ได้ไหม โอเค